ปังเกินต้าน ยอร์ช ยงศิลป์ Trainee A เตรียมเดบิวต์ค่ายดัง หลังจากที่แฟนๆชาวไทยต่างคาดเดาไปในทางเดียวกันว่าเมมเบอร์ลับคนที่ 7 ที่ยังไม่มีการเปิดเผยของวง Trainee A ที่กำลังจะเตรียมเดบิวต์ในปี 2022 จากค่ายดังอย่าง Big Hit Music รุ่นน้องวง BTS ก็คือนักแสดงชาวไทยอย่างยอร์ช ยงศิลป์ วงศ์พนิตนนท์ที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไทยไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของอูชานหนึ่งในสมาชิกวง Trainee A ซึ่งทวิตเตอร์ของ Trainee A ก็ได้เผยคลิปวิดีโอเหล่าเมมเบอร์ฉลองวันเกิดอย่างสนุกสนาน ซึ่งแฟนๆชาวไทยนั้นสังเกตเห็นหนุ่มเสื้อดำสวมหมวก bucket ที่ลักษณะคล้ายหนุ่มยอช แต่ทว่าความสงสัยก็สลายไปเมื่อหนุ่มอูชานมาเฉลยผ่านอินสตาแกรม Trainee A ด้วยข้อความขอบคุณแฟนๆและเมมเบอร์แถมยังลงรูปเมมเบอร์ครบ 7 คนอีกด้วย งานนี้ก็ทำเอาทวิตเตอร์แตกแฟนๆชาวไทยคึกคักแห่ติดแฮชแท็กยอร์ช ยงศิลป์ Trainee A ทะยานขึ้นอันดับ 1-3 ในทวิตเตอร์ส่วนทางด้านผู้จัดการหนุ่มยอชก็ยืนยันอย่างเป็นทางการด้วยเช่นกัน